งวดวันหนึ่งนี่เว้าพื้นเลขนั่นเขาเลขถูกด้วยเนาะแม่นบ่เขาเลขถูกหรือเขาเลขหยังเนี่ย
เทิงความฝันแม่น้องพิมครับ แล้วก็
บ่
เลขพ่อปู่ที่มาอยู่อ่างนี่ครับ
บ่
แม่น
บัดบัดนี้ให้ถามเนี่ยฝันว่าจังไดก่อนมันไปหลายหม่องเลยก็จนลืมความฝันมีแต่ผู้ฝันยูทูบเบอร์ไปไสมานี้มาข่อยฝันแล้วอยู่ฮอดปานนั้น
มีแต่ฝันปลาแม่นรอบนี้ ฝันเห็นปลาแม่นรอบนี้
แต่อันนี้งวดใหม่อันนี้ต่องวดดอกอันที่ฝันเห็นปลาครับ
เออ โอ้ฝันงวดวันหนึงนี่ฝันตัวใดก่อนเว้าแล้วเว้าย้อนเท้าความจักหน่อยหนึงได้เพียง
เดี๋ยวเอาเริ่มที่แม่น้องพิมพ์ก่อนครับ มันสิงงครับครับ
บ่แม่นนี่ฝันว่าจั่งใดก่อน
โอ้รอบนั้นก็ฝันเห็นม้าไหมจ้ะที่ว่าม้าน่ะ
โอ้แม่นแม่นอีหลีเนาะมามาสามตัว
จ้ะ จ้ะที่แรกเห็นสองตัวนะม้าขาวน่ะ
อาเห็นสองตัวอือ
จ้ะฝันว่าไปไล่ไปนี่ก็เลยอ้อมไปทั้งข้างๆป่าเขาว่ามันจะไล่อีกบ่พอโผล่ข้อขึ้นมามันผัดปิดสามตัวม้าม้าขาว
ครับ อืม
ก็แต่ก็คอมเมนต์ว่ามันเป็นหาเจ็ดว่าซั่นม้าหา
มาหาบ่โอ้เขาเจ้าตีมาเป็นหาบ่เหรอ
จ้ะ จ้ะมีแต่หาเจ็ดที่เราตี
แม่น
โอ
หากับ้เจ็ด
บ่
ครับ
จ้ะ
ก็แปลว่าเขาเจ้าสิถูกนำหลายอยู่ตัวนี้
จ้ะพอคอมเมนต์มามีแต่หากับเจ็ดแม่จ้ะหา
ครับถือหลายอยู่ครับ
ว่า
เจ็ดหาเจ็ดแม่จ้ะ
เลขเลขธูปเขาเข้าบ่
เข้าครับ
เลขธูปเข้าดิเนาะ
ครับห้าหกหนึ่ง
เพราะเพราะว่ามื้อนั้นมากลุ่มไทยกันน่ะมันมันอิหยังก่อนฮะ
ห้าหกหนึ่งครับ
561เลยบ่เลขธูป
แม่นแม่น
โอ้เจริญพรเลยตัวนี้
ครับ <laughs> จะเลื่อนพรเลยเหรอครับ
เออ
น้องคิมก็ให้เจ็ดหนึ่งนำ
โอ้ บ่นี่ยังบ่ได้มาถ่ายทำเนาะเพราะว่ามาถ่ายทำแล้วนี่ผู้ที่ได้โชคได้ชัยเพิ่นก็สิให้ค่าขนมน้องพิมพ์อยู่ดอก ผู้เพิ่นใจดีเพิ่นก็สิให้อันให้ค่าขนมน้องพิมพ์อยู่ดอก น้องพิมพ์ก็บอกเลข71เด้มามื้อ
ครับ
จ้า
นั้นก็เลย บอกเลข 71อืมก็ออก61นี่เอออืมแล้วบัดนี้ในส่วนพ่อน้องพิมพ์นี่ฝันว่าจังไดของงวดเบิ่งหนึ่งเอาเอาเท้าความซะก่อนเฮาเดี๋ยวสิ
จ้า
อ่าพ่อปู่ครับ เพิ่นขึ้นมาจากหม้องเก่าแล้วครับ
ครับ
เพิ่นไปเอิ้นอยู่กระต๊อบ เอิ้นกระต๊อบแล้วพามานี่ที่ว่ามันมีอ่างมรกตสองอ่างครับ
อืม อืม
ที่บอกสู่ฟัง บัดที่นี่คันเราหันหน้าอยู่เพียงทานนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ฝั่งทางซ้ายมือของพ่อน้องพิมนี่ เพิ่นจะเป็นคดเอาเศียรลงบัดบัดอ่าเทื่อที่สามที่ว่าเพิ่นโงกโงกเศียรเบิ่งผมนะ
ครับ อืม ครับ
แล้วหางเพิ่นสิกายอยู่ฝั่งข้างขวาครับ
อืม ที่ที่ฝันมื้อนั้นผมก็ได้มาถ่ายทำอยู่เนาะ
แม่นครับ บัดทีนี้ก็เลยว่าให้พ่อน้องพิมพ์ว่าแปลว่าเป็นตัวใด571 570 แล้วก็578ที่ว่าพี่พระโชคบ่ครับให้แปล
อืม ครับผม
แม่น
ครับ571 570 578 มื้อนั้นเราเราเราตีจั่งซั้น
แม่นครับ แม่น
แต่ว่าที่มันเข้าจังคักมันเลขธูปนี่เข้าจังคัก
แม่นครับห้าห้าหกหนึ่ง
เนาะ 561
แม่น
ให้ว่าเข้าจังๆเลย แต่ว่าบัดนี้ อ่า หลังจากหันมาเนี่ยต่องวดมานี่คือคือว่าเมื่อวานบวงสรวงบ่คือจั่งใดคือไอ้ถวายถวายผลไม้ซื่อๆบ่
อ่าไหว้ ครับครับ
อืม ได้จุดธูปบ่วานนี่
ก็จุดอยู่ครับ จุดคืออย่างย่าเพิ่นขอจุดให้เบิ่งก็เลยจุดให้เฒ่าเบิ่งครับ
บ่ บ่ยังบ่ธูปยังคาบ่
ผมถอดออกจากกล้วยมันเหลือแต่เก้ากับสองครับ
มัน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  สามก็เห็นอยู่สามก็เห็นอยู่
เหลือแต่ก็
สามเห็นอยู่ลองเอาให้เพิ่นเบิ่ง
บ่เห็นยังบ่ยังบ่อืม
แต่หนูก็ทายไปอยู่
อยู่ไสล่ะเออเอามาให้เบิ่งนำแหน่ก็เพราะว่าสำคัญอยู่เดะคันพ่อน้องพิมพ์ได้จุดธูปนี่สวัสดีครับเลยเดะเออสำคัญอยู่เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวเอามาเบิ่งจักหน่อย
สามมันสิหักแน่เด้อจ้ะ
เออ นะครับ เดี๋ยว
แต่ว่าพูดถึงว่าครับตั้งแต่มาอยู่ที่ของย่าเพิ่นนี่จุดธูปนี่บ่เคยพลาดจักงวดเลยครับ
แต่ว่าหนูทายไว้อยู่ดอก
นั่นบ่
แม่นครับวันพระใหญ่
จุดธูปนี่
สามมัน
แม่นครับ
ก็แต่แต่ว่าว่าเพิ่นธูปนี่เฮาจุดดูบ่บัดนี้
มันจะเป็นหยังวะ สามมันจะหักเพราะว่ามันเอาออกจากกล้วยสะ
สามเที่ยครับ แต่ส่วนหลายนี่ที่ว่าไปมื้ออื่นก็มีแหน่ครับ
สาม เห็นเครื่องเดียวเลขสาม
เลขบนเลขเทิงๆคือเลขอีหยังนี่
เก้า
เก้าบ่
ครับ
จ้ะ
โอ้ยมันจุดแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยมันก็เลขเปลี่ยนแปลงไปผมว่ามัน02เอาล้นแล้วเดี๋ยวนี้อืม
ข้างล่างเป็นเลขสาม
เออเอาเอาตั้งตั้งไว้เดี๋ยวสิซูมกล้องให้ FC เพิ่นเบิ่งจักหน่อยแต่ตามอืมตั้งไกลพ้นย้ำเข้ามาจักหน่อยนี่เออเอาจั่งซี้ละเอาจั่งซี้ละเดี๋ยวสิซูมเข้ามาเออนี่ย้ำมานี่จักหน่อยเออนี่ล่ะอ่าๆเดี๋ยวซูมให้ FC เพิ่นเบิ่งจักหน่อยไว้พี่น้องเห็นตัวใดเด้อเมื่อวานนี่วายแล้วก็มีการจุดธูปนะครับพ่อน้องพิมพ์ก็จุดอีกนะครับ
ครับ
ซึ่งให้ว่าคันจุดคันพ่อน้องพิมพ์ได้จุดธูปนี่เหือจะค่อยเปลี่ยนไผแล้วเนาะ
เว้าพื้น
อืม จากแม่น้ำหนึ่งขึ้นแม่น้ำสองแล้วตัวบนนี่เป็นหยังก่อนเป็นเป็นเก้าหรือเป็นหยังก่อน
เก้าจ้ะ
แต่ผู้ที่เห็นที่แรก
เก้าครับ
เก้าสองสามจ้ะ
เก้าสองสามเนาะ
จ้า
แม่นครับ
เลขสามมันจะหักเนี่ย
ทั้งล่างมันแตกออกหวังคือเหลียเท่านั้น
จ้าแตกจ้าเพราะว่าถอดออกจากกล้วยไหมจ้ะ
อันถอดออกจากกล้วยครับ
โอ
น้องเข้มอยากกินก้ล้วยว่า
น้องคิมอยากกินกล้วยก็เลยมา
ถอดออก
อืม
หรือว่าปักใส่กล้วย
รับบุญปู่เพิ่นครับ
เป็นเก้าสองสามบัดที
จ้ะ
ครับ
โอ้นี่ครับพ่อพี่น้องครับอ่าพ่อน้องพิมพ์กับเสียงถูกคือเก่านะครับ หลังจากงวดที่แล้วพ่อน้องพิมพ์เสียงก็คือได้ห้าหกหนึ่งนะครับ เข้าเต็มเต็มๆนะครับพ่อพี่น้องครับ บาดนี้มางวดนี้เมื่อวานนี่เพิ่นเป็นวันศีลใหญ่พอดีเนาะ
แม่นครับ
วันศีลใหญ่ก็เลยขึ้นผลหมากรากไม้ให้ปู่ย่า
ทุกๆครั้งนี่วันวันพระใหญ่นี่จะบ่เคยพลาดเลยครับ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่มาอยู่ที่ของย่าแล้วนี่
อืม
ตามที่ผมเบิ่งมาอยู่นี่ครับ
บ่เคยพลาดเลย
แม่นครับ
อืม แต่ว่าเว้าแล้วบัดนี้ แต่ละงวดนี่เฮาสิมีการจุดธูปจักเทื่อบัดนี้
ที่ผมตั้งใจไว้มีสามครั้งครับให้เพิ่นพิจารณาเอา แต่ว่าบัดทีนี้มันมีคอมเมนต์มาหลายว่าเลขคือหลายตัวแท้แต่ในกรณีนี้พ่อหลวงพิมพ์อยากเว้าอยู่
อืม
ผู้นั้นมานี่ก็จุดนี้ผู้นั้นมานี่ก็จุดนี้
อืม
คันยามเลขแตกมาคือบ่ว่าของพ่อหลวงพิมพ์แน่
อืม
แม่นบ่ครับ เออ
อืม
บัดนี้ยามคอมเมนต์มาว่าเลขพ่อหลวงพิมพ์คือหลาย
อืม
คือผมเป็นแนวทางให้นี่ที่ผมบอกทุกคลิปทุกช่องอยู่นี่
ครับ
คันพ่อหลวงพิมพ์นั่งเว้าค่อยว่าเป็นพ่อหลวงพิมพ์ครับพี่น้อง
โอ้ครับก็แปลว่ามีส่วนทั้งเอ็นเพิ่นมาจุดก็มี
ครับ
อ่าก็
คือญาติพี่น้องห้างเทียนี่อ่าเป็นพี่น้องทางหมวดย่าเพิ่นเอ่ยอาจอาจะเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นอยากมาจังซี้คือมันมีธูปเสี่ยงทายอาจเพิ่นให้โชคบ่คือกัน
โอ้ เพิ่นมาเพิ่นก็มาจุดเอา
ก็มีแหน่ห่าลางคนครับ
โอ้
ก็เลยบัดทีนี้ห่าลางคนมาเห็นตัวเลขก็สิว่าเป็นของพ่อน้องพิมพ์มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าบัด อืมเป็นเป็นสั้นเป็นสั้น
อย่าเข้าใจผิดครับ ครับ
อ่าอันนี้คือพ่อน้องพิมพ์ให้ความกระจ่าง อันนี้ก็บ่ได้ว่าว่าผู้เบิ่งดอกหรือก็บ่ได้ว่าทั้งแอดมินจังใดก็บ่ได้ว่าตรงนี้ก็ได้
ครับ
คืออยากอธิบายเข้าใจว่า คนที่เข้ามากราบไหว้คารวะปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาให้ว่าเข้ามาหลาย เนาะผู้นั้นก็เข้ามาผู้นี้ก็เข้ามาเป็นธรรมดาเพิ่นก็อยากขอโชคขอชัยเพิ่นก็จุดธูป
ครับครับ ครับ ครับ แม่นครับห่าลางเที่ยเพิ่นก็ปู่ย่าอาจสิให้โชคบ่คือกันห่าลางเที่ยอาจเป็นฮอดว่างของเพิ่น
ไว้ เออ อืม ครับ
ห่าลางเที่ยอาจเป็นฮอดว่างของเรา
ครับ
จั่งซี้นะครับ
อืม แต่ที่จริงแล้วในส่วนตัวของพ่อน้องพิมพ์นี่ก็คือ จุดแค่
สามครั้งครับ
สามครั้งเท่านั้นเนาะ
ครับ คุยกับแอดมินกับอ่าทางเบิกทรัพย์ไว้ว่าสามครั้งครับ
อืม สามครั้งเท่านั้นที่
ครับ
เอาวันนี้เขามาสู่ประเด็นหลักแล้วห้องวันนี้
ครับ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่เนาะ
ครับผม
เอาเปิดฉากมากก็คือได้เลขทูบได้เลขทูบก็คือเก้าสองสาม
แม่นครับ
เนาะคือครั้งแรกจุดครั้งแรก
แม่น แม่นครับ
สินแรก
แม่นครับ
อืมสินใหญ่พร้อม แล้ววันนี้ก็สิมาเว้ากันเรื่องความฝันวันนี้ฝันประกอบฝันว่าจังไดโดยส่วนมากพอน้องพิมพ์จุดธูปแล้วก็ต้องมีฝันประกอบมันบ่
ส่วน
ฝันไป
หั้นก็ฝันเที่ยเดียวหนึ่งครับ
ผมก็ฝันเที่ยเดียว
ฝันมื้อมื้อก่อนนี่ครับ
บอกโอ้ฝันว่าจังไดลองเว้าสู่ฟังหน่อยเด้อบัดเด้อ
ผู้ ผู้เฒ่าเลาเอาปลาใส่ของให้ห้าตัวไหมครับ
ผู้เฒ่า
แม่นครับ
อืมผู้เฒ่านี่เก้าเด้เนาะหรือตีจังไดพอน้องพิมพ์ตีจังได
ลองลองให้ทาง FC เพิ่นแปลเบิ่งเด้อครับ
อืม
คือในความฝันนั้นมีผู้เฒ่า
อืม
เนี่ยเพิ่นให้อยู่นี่แหละครับนี่
ครับ
เพิ่นเอาปลาปลาให้ห้าตัวนั่นคือมีแต่ปลาแนวเดียวปลาค่อปลาค่อน้อยครับ
อืม
เอานี่ คือสิแล้วง่ายเนาะว่าซั่นบัดนี้ผมในความฝันผมเลยว่าจั่งซี้
อืม
เอาคือดีแท้เบ็ดก็บ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปหายาหากินปู่อั่นเป็นหยังคือเอาให้ผม เอ้ากูบักนี่แหมกูให้แล้วคือบ่เอาว่าซั่น
อืมเพิ่นว่า
เพิ่นว่าครับสิเอาคือบ่เอานี่นั่นผมเลยเอ้าเอาก็เอาครับซั่นดอกเพิ่นเลยปิดฝาของให้ผม
อืม
เออพอปิดฝาของให้แล้วเพิ่นก็เหลียวเบิ่งหน้าผม ผมก็เหลียวเบิ่งหน้าเพิ่น เพิ่นหั้งบ่ยิ้มนี่
อืม ครับ
เพิ่นก็เหลียวเบิ่งผม
ครับผม
ผมก็เหลียวเบิ่งโดนเติบ เอ้าเอาก็เอาเบ็ดก็บ่ได้ใส่ได้แนวกินง่ายอีกต่างหากผมเลยว่าจั่งซี้ผมก็เลย
อืม นี่ ครับ
ผมก็เลยอั่นนั่นแหละสะดุ้งตื่นเลยครับ
อืม เป็นสะดุ้งตื่นบ่แม่นวิ่งวันต่อไป
บ่
บ่อืม อืมพอทั้งพิมพ์สะดุ้งตื่นนะครับอย่าไปเข้าใจว่าเป็นวิ่งตื่นนะครับว่าแม่นเด้อครับเด้อครับแหกับบ่แม่น
แอดมินก็ได้
ก็หยอกพ่อน้องพิมพ์เสียดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละครับฝันทำนั่นแหละแต่ว่าพี่ครับผู้ฝันดี
อืม บ่เอ้าแม่น้องพิมพ์กับฝันคือกัน
เบิด จะได้ปลุกเอาฮะ
บ่
ฝันเมื่อคืนนี่จ้ะฝัน
บ่ละเมอพุ่นบ่
เว้ยอืมเออผมนึกว่าเหี่ยวนะครับ
โอ้นี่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 ประเด็นสำคัญว่านี่ผู้ละเมอนี่ล่ะฝันว่าจังได64บ่ว่าจังซั่นอืม
โอ้ยอย่าว่าตัว
บ่จ้ะ ฝันเมื่อคืนฝันว่า อั่นสิได้ไปเฮ็ดเรือนหลังใหม่ในความฝันหนูน่ะบัดนี้สิไปก่ออิฐไปเบิ่งเรือนไกลๆคือจั่งเรือนหลังเก่าแต่ว่าแม่นเรือนหลังเก่าดอกจ้ะเอ้าเรือนน้ำมันคือขึ้นคือจั่งพุดๆๆๆขึ้นว่าซั้นในความฝันน่ะ
ครับ ครับ
เรือนมันคือจั่งเป็นจั่งซี้คือจั่งน้ำสิท่วมนี่ว่าซั้นหนูก็เลยว่าโอ้สิได้ก่ออิฐใหม่ตั่วนี่ว่าซั้นหนีน้ำว่าซั้นในความฝันหนู
ครับ อืม
บัดนี้หนูผัดเลี้ยวไปป๊าดคนอิหยังคือมาขี่รถซุนซานซุนซานเห็นเด็กน้อยขี่หนูก็เลยว่าโอ๊ยมันขี่แสดงเนาะหนูว่าให้เด็กน้อยในความฝัน
อื ม
ขี่หยังคือมาขี่แสดงแต่ว่าทั้งเห็นทั้งเป็นขี้หินแห่ว่าซั้นว่า ในความฝันน่ะบัดนี้จั่งใดอั่นหนูก็เลยอั่นย่างเข้ามามาเก็บ ในความฝันน่ะคือจั่งหนูขายเนื้อนี่ล่ะไป
อืม
เก็บบัดนี้ไปนับว่าโอ้
โอ้ยคนลุก
พอดีมันติดถนนหนทางว่าซั้นว่า มัดเนื้อใส่ถุงสิไปขายมีมีเนื้อในถุงน่ะ
ครับ
เนื้อแห้งน่ะจ้ะ
อืม ครับ
อยู่ห้าถุง
ไว้เขาได้
อยู่เรือนหนูผัดในความฝันน่ะ คือจั่งบ่แม่นคนรู้จักดอกจ้ะเป็นคนอื่นมันอยู่ในในบ้านหนูน่ะประมาณห้าหกคนนี่ล่ะ
ครับผม สถานที่นั่นก็คือสถานที่เรือนหลังเก่าบ่อยู่อยู่ไสหม้องใด
ในความฝันมันเป็นจั่งหนึ่งคือจั่งก็ว่าเรือนเจ้าของแต่ว่าบ่แม่นในบ่แม่นเรือนหลังเก่าแหมจ้ะ
โอ้
แต่คันว่าเป็นเรือนเจ้าของแหมจ้ะในความฝันน่ะ
ครับ
มันผัดเป็นน้ำคือจั่งน้ำผุดขึ้นน้ำโอ้พอดีติดถนนว่าซั้นพอดีคือสิได้ขายดีว่าซั้นในความในความฝันหนูน่ะ
อืม
แต่มันได้ได้ขายดอก
อืม แล้วบัดนี้เราสิมาตีความว่าจั่งใดบัดนี้เป็นเลขเป็นเบอร์บ่รึจั่งใดในลักษณะจั่งใดครับ
หนูก็ตีบ่เป็นเด้อบัดนี้ แต่ว่ามักเลขก็สิมักไอ้ฮ้วยเนื้องัวเขางัวเขาสิตีเป็นตัวใด <laughs> หนูก็ตีบ่ออกแล้วนี่
อืม
คันว่าเขาเจ้าว่ายังอยู่ห้าถุงห้าถุงสิไปขายให้ ว่าสิไปวางขายว่าซั้น
อืม
หนูก็ตีบ่เป็นคือกันน่ะมาลักษณะคือกันล่ะกับม้ารอบนั้น
ห้าถุงติ
จ้ะ
ยังอยู่ห้าถุง
จ้ะยังอยู่ห้าถุง
โอ
แต่ว่าเห็นคนห้ลายหลายว่าซวนซานซวนซานอยู่ขี่รถแหมว่าซั้น
ครับ อืมก็เอ้าก็แล้วแต่ FC สิลองตีลองเบิ่งผู้ใดมีความเห็นอ่าแตกต่างจั่งใดคือว่ามีความคิดเห็นที่สร้างสรรค์จั่งใดก็ต่อคอมเมนต์มาครับพ่อพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปมาอ่าเห็นเป็นจั่งใดก็ถือว่าให้แนวทางกันนะครับอ่าเอาความคิดความอ่านมาแบ่งปันกัน ว่าผู้ใดอ่าเห็นฝันลักษณะนี้นี่เคยเป็นตัวใดเออว่าเพิ่นฝันฝันสู่คนครับพ่อพี่น้อง แม่น้องพิมพ์นี่ ผมเข้าใจว่าน่าสิฝันสู่คืนแต่ว่าสาเหตุนี่
โอ้โดนแล้วจ้ะว่าฝันหัวก็ฝันเมื่อคืนนี่แหละจ้ะ
บ่ บ่แม่นที่กิ่งคนเฮาฝันสู่คืนแต่ว่าเฮาสิจำบ่ได้เฮาสิจับหลักแต่มื้อใดเฮาจำได้เท่านั้นเด้
จ้ะ มันเมื่อยเพลียช่วงนี้ก็เลย
น่ะเป็นสิเป็นซั่น
จ้ะ
เออ
แต่ส่วนหลายนี่เพิ่นฝันคิ้วๆครับ
ฝันคิว
บ่แม่นว่าว่าส่วนหลายแล้ว
บ่
ทุกงวดเลยครับ
อืม
คันได้ฝันจั่งซี้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นแปลบ่เป็น
นี่ล่ะข้อสำคัญเนาะเอา
ครับผม
งวดงวดวันหนึ่งนี่ฝันเห็นมา มีผู้คอมเมนต์มาอยู่ที่ว่าเป็น7557ก็มีอยู่เด้
หลายครับ
มีอยู่เด้
ครับมีคนถือหลายอยู่
พระเจ้าจะได้โชคได้ชัยนำอยู่
ครับ
อืม
แต่ฝันเห็นพระบ่อพญานาคก็เป็นนั่นซื่อตีตีเป็นเจ็ดหนึ่งอันนั้นเนาะ
อืม นั่น เห็นบ่เอาวันนี้ลองลองเฮามาลองมาวิเคราะห์กันเบิ่งว่า น่าจะเป็นตัวใดในส่วนตัวของแม่น้องพิมพ์เอง งวดนี้เนี่ย มักตัวใดกันฝันในลักษณะนี้แต่เก่าเคยเคยเป็นตัวใด
คันว่าเนื้อหาถุงคันตีเป็นหนูก็สิบ่สี่ห้าห้าอิหยังนี่บ่
สี่ห้า
แม่หญิงก็เป็นสี่หนูก็เป็นสี่เนื้อก็ยังหาถุงก็
โอ้กะตีสี่ห้าตัวเดียวเลย
ตีเป็นสี่ห้า คิดมักว่ะ
อืมอ้าวนี่ก็คือ
เนี่ยนี่เขาตีเป็นจั่งใดเนี่ย
อืม
โอ้ยจักแล้ว
เนื้องัว
แม่ก็บ่รู้แม่
เนื้องัว
อืม ครับ
อืม ต้องต้องต้องให้แอดมิน
ตากแห้งพร้อมนี่
แปลช่วยครับ
คันผมตีเนาะ
ครับ
ว่าพื้นเนื้อเนี่ย ลักษณะนี่ผมบ่ตีเด้ ผมมีแต่ก้อยกับลาบเท่านั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้บ่ตีเลย ครับ
ก็มองจะได้ยิ้มเลยติ
เอออะก็แล้วแต่ดุลพินิจพ่อพี่น้อง FC ที่วิเคราะห์ว่าจังไดนะครับ อันนี้ก็ส่วนแม่น้องพิมพ์เองเพิ่นก็มักสี่ห้าเหมือนกันเพิ่นสิตีเพิ่นสิตีสี่ห้าอ่าก็สอบถามไปยังผู้รอบรู้ทุกท่านอ่าบ่ว่าสิอยู่ทางใดก็แล้วแต่ที่ได้เบิ่งคลิปผมแล้วนี่ลองวิเคราะห์ไปนำกัน แล้วก็ให้แนวทางกันมานะครับ ถือกะว่าการแบ่งปันโชคลาภโชคชัยเนาะ
ครับ
แล้วบัดนี้ในส่วนฝันของพ่อน้องพิมพ์บัดนี้ฝันลักษณะนี้ตีเป็นหยังบัดเอา
เพิ่นว่า185ว่าซั่นครับ
หนึ่งแปดห้า
ครับ185 175นี่
ว่าว่าเพื่อนฝันเจ้าเด้
ครับ
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหนึ่งแปดห้า
ครับ185 175นี่ครับ
คันตีตีประมาณนี้เนาะ
ครับ
อืมนี่ครับพ่อพี่น้องเอ้าเขียนไว้ไปเออแอดมินเฮาเขียนไว้ไป
กำลังเขียนค่ะเขียนไว้
เอาเขียน
ให้มีโชคมีหมานำ
แน่ล่ะ
เขียนไว้
กันเด้อพี่น้องเด้อ FC สายบุญครับ
ให้ว่าอั่นถ้าจะเปิดพ่อว่าพ่อน้องพิมพ์มาสั่นแม่น้องพิมพ์มันค่อยสิว่าลืม
ผู้ชมคลิปนี้อยู่
ครับ
อืมกันไกล
เขียนเขียนไว้ตัวครับ บันทึกไว้ตลอดเด้
อ่า นั่นละ
ครับ
กันเขียนแล้วแล้วเลยมันลืมตัว
บาดนี้มาถึงนางเอกของงานเด้บาดนี้น้องพิมพ์เขาฝันว่าจังได
ต้องถามแม่เพิ่นเด้อครับ
บ่
เช้ามาแม่นไปกู้เขาแล้วบ่ค่อย
บ่
มื้อเช้ามื้อเช้าเพิ่นบอกกัน
เว้าสู่ฟังบ่
มื้อเช้าตอนนั้นอิหยังกันล่ะเพิ่น
โอ้ตอนตอนอันนี้ครับตอน
มีแต่มื้อเช้าเพิ่นให้ให้เลยเป็น
ขนเขา
บ่
หกเลยเด้จะหาแม่นบ่
เพิ่นให้
ห้าอิหยังก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหก พอแล้วเอาส่ำนั้นล่ะว่าซั่น
ว่าก็ บ่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่
จ้ะ
คือหลายตัวจะฟิล์มนี่
บ่แต่ว่าเพิ่นว่าจั่งซี้เดะครับคำว่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าบ่แม่นว่าไล่เรียงครับ
ฮะ ครับ
อ่าพ่อน้องพิมถามว่าจั่งซี้อีหลาเดี๋ยวนี้คนก็คือบ่โทรหาแหน่น้อคือโทรหาแต่ยามมีโชคมีลาภแท้
อืม เออ
เออคือทุกข์ยากปากหมองแท้
อืม
ปู่ย่าเฮาก็ธูปก็สิเบิดแล้วอีหลาให้โชคให้หมานพ่อแหน่เปียงพ่อได้ซื้อธูปว่าจั่งซี้
อื ม
เอ้า56 แล้วก็789เด้อส่ำนั้นล่ะ
อืม โอ้แกว่าจังซั่น
เออส่ำนั้นล่ะครับ
อืม
เพิ่นเว้าถิ่มช่วงนี้
อืมอืมอืม
56แล้วก็ 789 ส่ำนั้นล่ะเพิ่นว่า
เจ็ดแปดเก้าเพิ่นว่า
ว่าเป็นแต่เด็ดตนเด้พ่อพี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดธูปฮอดเทียน ผู้ใดก็ผู้ใดอยากร่วมซอยธูปซอยเทียนเด้อทั้งเอ่อพ่อน้องพิมพ์แม่น้องพิมพ์นี่ล่ะเออผู้ใดอยากซอยธูปซอยเทียนก็ก็โอนมาได้บ่โอนโอนมาผ่านบัญชีได้บ่
อันนั้นก็แล้ว ก็แล้วแต่เพิ่นครับ
คันผู้ผู้อยากร่วม
แต่ว่า ครับ แต่ว่าอันนี้ในกรณีนี้ผมขอบอกซะก่อนเนาะบ่แม่นการเรี่ยไรเด้อครับ
ใน
เด้ออันนี้คือบอกบุญ
อืม ครับผม
บอกบุญครับ
บอกบุญตัว
ช่วงนี้เกี่ยวแตะ
ครับ
เพราะว่าธูปเทียนนี่เฮาเอามาไหว้เพิ่นนี่
เกี่ยวข้าว จ้ะ
แม่นครับ
เออเฮามาไหว้เพิ่นเออถือว่า
หรือว่าอยากอ่าซื้อผลหมากรากไม้ซื้ออันใดที่ว่าตาม
ช่วงนี้เกี่ยวข้าวบ่ได้นั่น
FC เพิ่นเบิ่งว่าอยากประดับประดาก็แล้วแต่เพิ่นครับ
ครับผมครับครับเอาคันผู้ใดมีโชคมีชัยเด้อผู้ใดมีโชคมีชัยกับน้องคือว่าอ่าผู้ใดอยากเป็นส่วนหนึ่งที่อ่านำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาไว้ถวายปู่ไหว้ย่าเพื่อเป็นกุศลผลบุญของเจ้าของนี่ก็เรียนเชิญเพื่ออยากเอาโชคเอาชัยนำกระเทียปู่ย่าเพิ่นไปให้โชคให้ชัยฮอดเฮือนฮอดซ่านเห็นไดเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอออันนี้มันก็บ่แน่นอนเออบ่แน่บ่แน่
อันนี้ก็บ่แน่เดะครับ ครับสิ่งที่มองบ่เห็นครับ
อ่า
อาจบุญหมวด FC เพิ่นเฮ็ดมาหลายกว่าอาจฮอดวังของเพิ่น
ครับผมอืมเอาสั่นตัวบัดนี้เนาะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วเฮาก็ปิดกล้องไปเกี่ยวข้าวซอยกันทั้งก้อนบาทนี่ก็ได้เออเออเออวันสิแล้ว
ครับมีโชคมีหมานเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลาย ๆครับครับขอบคุณหลาย ๆครับ
อ่านแล้วก็บอกคืน
ค่ะ ก็ได้ยินจากพ่อน้องพิมพ์และแม่น้องพิมพ์เนาะค่ะก็เป็นตัวแนวทางที่ว่าพ่อน้องพิมพ์ฝันเนาะค่ะกับเลขธูปนะคะงวดที่แล้วนี่เลขธูปของพ่อน้องพิมพ์กับเขาเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะงวดนี้แม่น้องพิมพ์กับฝันเนาะค่ะพี่น้องก็พ่อน้องพิมพ์กับฝันเลขน้องพิมพ์บอกเนาะค่ะกับ FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะก่อนจะลงทุนค่ะก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะ มักชอบก็เอาไปลงทุนเด้อพี่น้อง FC แอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆ มีโชคมีชัยกันตลอดไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ